Scottish Cathedral.
เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกม
Not really.
Uncharted 4 นี่ก็ Chapter ที่
By the time Avery would have sailed here, the place was already abandoned.
8 แล้ว หลุมศพของ Avery เอาละ
That's true.
นี่เรามาอยู่ใน สกอตแลนด์นะครับโอ้โห
He said.
ภาพก็ โคตรสวย
That's right.
เมื่อกี้ไปอยู่อิตาลีนี่มาสกอตแลนด์อีกแล้ว โอ้โห เกมนี้น่าจะได้เที่ยวทั่วโลกเลย
Between you and Rafe.
I'm pretty sure he'd had enough of me.
นี่ อ๋อสอนให้ใช้ปืน โอ เค
He's still coming to grips with your
กดนี้ กดนี้ เก็บปืน
death,
โอเค
his frustration
เดี๋ยวเดินหาสมบัติก่อน
the treasure.
นี่มีรอยเท้าด้วย สุดยอด
Pretty sure he was ready to kill me by the time I met him.
เยี่ยมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่ ผมขอเดินสำรวจ แป๊บนึง
Imagine what he would think of you now.
Yeah,
โอ เค
try not to.
อึบอึบเฮ้ย
Sam, listen.
นี่ของนี่มา
He's ruthless.
โอ้โชคดี มาก
Even more so than when we teamed up with him.
โอ้โอเคได้สมบัติแล้ว
And I've heard stories.
Trust me, me too. All the more reason I don't feel bad about any of this.
โอ เค อะไรเนี่ยมันคุยเรื่องอะไรกันอยู่ไม่ทันได้อ่านซับเลย
So is it just like you remember it?
ดูเหมือนว่าฉันจะจำได้นะ
Yeah.
นั่นไง โบสถ์
Pretty much.
โอเค
You know, it's been so long, it's a little hazy.
ไปดูหน่อยแล้วกันครับหนุ่มมันชี้ไปทางโบสถ์เมื่อกี้ โบสถ์นั่นไงเห็นเครนไหมกับการ
These cranes.
ระเบิดนั่น น่ะ
That steel on the cross might have made our boy Rafe a little nervous.
<laughs> Yeah.
ใช่ใช่ อ้าวเดินไม่ได้เหรอโอ้นึกว่ามีทางเดินเอาละเอาละเดินไปดูกันดีกว่าแซมอยู่ตรงนี้
Yeah, it must have been a shock for Avery to come here after living in the tropics for so long.
ดูนั่น นี่ไง
Well, I can sympathize with that.
ฮึบ ขอดูหน่อยสินั่นมันอะไรเนี่ย
Hey, old prison thing.
No idea how much I missed
หนาวมากๆเลยนะเนี่ย หนาวสิเพ่ ดูหิมะสิ โอเคไปทางไหนกันครับ โอ้ ฮึบ สูงไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยโอ้โหแสงเข้าตาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแสงเข้าตา ไปต่อดีกว่าโอ้ยอ่านซับไม่ทันเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ โอ้ ลงทางนี้ละมั้ง โอเคกระโดดแล้วนะเฮ้ยอุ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 ้ย กางเกงขาดไหมเนี่ยไม่ขาดหรอกนี่มันกางเกงแท้แบรนด์เนม รีวายลินแดง โฆษณาหน่อยนะครับไม่เกี่ยวหรอกแต่อยากพูดเฉยๆโอเคไปทางไหนพี่ นำไปหน่อยสิ โอ้เรากระโดดไม่ได้แน่เลยทางเนี้ย
It's a long drop.
Yeah.
เราต้องหาทางอื่นลงแล้วล่ะ อ๋อทางไหนล่ะพี่นำสิรออยู่เนี่ย เดินชมวิวอยู่นั่นแหละ โอ้ยอ๋อขึ้นทางนี้ล่ะฮึบนี่เนี่ย เอ้า ลวง โอเค ไปทางไหนเอาไหนดู ด้วยสิ อึบนี่เนี่ย ลงไม่ได้มันสูงอะ หรือต้องไปทางนู้นวะ แน่เลยชัวร์แน่เลย เอาดูได้แล้วกัน โอเค ต้องไปทางนู้นได้เลย ใช่ไหม เอาไม่พูดอะไรกันเลย โธ่ นำเองก็ได้ หนึ่งสองสามอู้อู้อุ้ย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 ชึกกุบ โอเค ชัวร์ ทำมาแบบนี้ได้ นี่ไงสกปรกหมดเลยกางเกงโธ่ นี่เอารอดูดิมันสไลด์เอ้าทำไมมันสไลด์ขึ้นมาแบบนี้วะเนี่ยโอ้โห โอเคน่าจะทางนี้นะครับไม่มีอะไรเลยสมบัติก็ใหม่มีอ๋อนี่ไงที่เกี่ยว
Hey, this should hold.
เอ้ยเราเกี่ยวตรงนี้ได้นะโอเค ลงแล้วนะ ฮึบนี่เนี่ยอุ้ย อุ้ยหลังหักโอ้ย อ๋อกด L1 โอเคเอ้าทำไมไม่ลงวะเอ้ากดกระโดดไม่ได้อ้าว อะไรเนี่ย แล้วกด L อ๋อ ยังกดไม่สุด <laughs> เอาแล้วครับเป็นคัตซีนนี่นาดูดิมันจะพูดอะไร
What the hell is all this?
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
Excavation.
อุปกรณ์ขุดนี่ ของใครวะเนี่ย เฮ้ย
Shell?
นี่มันของชอไลน์ของเนดีนนี่หว่า
I thought they were just by the cathedral.
โธ่ มันออกมาจากนึกว่าอยู่ที่โบสถ์เอามาแล้วโอ้โห ไหนยิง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 นี่แน่อีกตัวนึงยิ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 งหนียิงนี่เป็นไงเอาไม่ตายอะไรวะเนี่ยโอ้โห ปืนไม่แรงเลยอ่ะโอ้โหต้องมาอัปเกรดนะเนี่ย
We're good.
โอ้ ดีใจที่เจออีกครั้งนะชอไล
Nice to meet you too, Shoreline. Sounds like they were expecting us.
เหมือนพวกมันจะรู้นะว่าเรา มา
Like they're searching away from the cathedral.
ใช่ รีบไปสำรวจ
Which means we should get to that grave.
โบสถ์กันเอ้ยหลุมศพกันดีกว่า
Exactly.
โอเคเก็บก่อนครับเก็บกระสุนก่อนเก็บกระสุนก่อน เพื่อความพร้อม โอเค60นัดแล้วพร้อม
Why didn't you guys search beyond the
ไป
Oh, we did, but
ฉันนึกว่าพวกมันอยู่ที่โบสถ์กันนะเนี่ย
this place is so big.
มันต้องรู้แน่เลยว่าพวกเราอยู่ที่นี่เนี่ย
Shooting in the dark.
โถ่เว้ยเลฟนี่มันจะ รู้ไปหมดได้ยังไงวะเนี่ย
More like blowing shit up in the dark.
เอาละ ไป เฮ้ยกวาง
You think we'll just find a tombstone that says,
โอเ ค
"Here lies Henry Avery,
ไปหาหลุม ศพของเฮนรี่ไอวอรี่
loving son and notorious pirate"?
กัน
Yeah, I doubt it. I don't think he'd go through all that trouble to hide his tracks just to place an arrow.
โอ เค ไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้โห นี่เอ้า Resident Evil เด้งมา โหลดไว้แต่ไม่ได้เล่นนะครับโหลดไว้ก่อนเอ้ยกิ้งลงไปก่อนอึช โอเค มาต่อกันดีกว่าเมื่อกี้ Resident Evil เด้งมา เฮ้ย
What is this place?
นี่มันที่ไหนวะ เนี่ย
This had several living quarters.
ที่อยู่ของพระเหรอตรงเนี้ย
Main one being by the Graveyard, of course.
น่าเลยต้องเดินไปดูไปดูไปดูกันอึ๊บนี่เป็นไงล่ะกิ้ง Shoreline อ๋อ
Shoreline equipment.
อุปกรณ์ของพวก Shoreline ทั้งนั้นนี่ อะไรวะเนี่ยพวกนี้มันมาตรงนี้กันหมดแล้วไหนบอกว่าเลสมันอยู่ที่โบสถ์วะเนี่ย
Well, maybe we'll get lucky and they'll blow themselves up.
โชคดีนะ เหมือนไม่มีใครเห็นเราอะ ดูนี่สิเฮ้ยอะไรวะกล่อง
Now, what do you bet?
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันไดนาไมต์
Yep.
ใส่กระเป๋าไปแหละ
Be careful with that stuff, huh?
ฮะอ้าวไม่ทำอะไรต่ออ๋อสอนใช้ โยนไปที่ประตูเหรอ อ้าว แล้วกดแล้วนี่ อ๋อกดอันหนึ่งแล้วกดอันหนึ่งปล่อยอ๋อใช้ไม่เป็น <laughs> ตูมโอ้โห
Hey, got the door open.
นี่ประตูเปิดแล้ว เสียงมันดังมากนะหวังว่าพวกมันคงไม่ได้ยิน
Well, hopefully we just blend in with their
ก็อาจจะ ไม่ได้ยินนะเพราะเสียงมันกลืนไปกับระเบิดที่พวกมันระเบิดโบสถ์อ่ะอ๋อ จริงเหรอวะ
Look, it's way up to
เฮ้ยนี่ไงทางขึ้น
It's too high
แต่มันสูงไปอ่ะเราน่าจะส่งกัน ไปไม่ถึงอ่ะต้องหาอะไรปีนอ้าว
Well, let's find something to climb up.
จริงเหรอเนี่ย โธ่ ต้องหาอะไรปีน ปีนตึกมาตั้งเยอะ chapter แรกๆอะไรวะเนี่ย ไหนวะลังต้องเป็นลังสิเอานี่ไงแซมนำไปแล้วโอเคอันนี้เหรอ ไหนดูสิ อ้าว ไม่มีอะไรให้กดอ้าว โธ่แซมมั่วจริงๆไอ้นู่นลังสีเหลืองนู้นได้ป่าวะไปดูดิ ไปดูดิ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อ้าวแซมไม่นำเฮ้ยกดได้ชัวร์เลยไปทางไหน ทางประตูเหรอ เราน่าจะใช้อันนี้ปีนได้นะพี่ ฮะอะไรเนี่ยอ้าวประตูพังไม่ได้ด้วย โธ่ต้องใช้อะไรไหมสินะนี่แน่ไอ้แซมระวังระวังแซมเอ้า
There you go.
โธ่พี่บอกให้หลบไม่หลบ
Deal with that stuff.
โธ่
Well, I've blown a lot of shit up.
โอ้ขอโทษขอโทษ เอ๊ะขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจอ่ะบอกให้หลบไม่หลบ เฮ้ย โอเค เอาละครับไอติมครับไอติมช่วงนี้ไอติมกินไหมครับไอติม กินไม่ได้นะครับช่วงนี้โควิดมาแรง <laughs> ช่วงนี้ใส่แมสใส่อะไรกันด้วยนะครับเพื่อนๆล้างมือล้างไม้ให้เรียบร้อยล้างมือล้างไม้แล้ว <laughs> พูดอะไรเนี่ย ล้างมืออาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยนะครับกลับมาจากข้างนอกเฮ้ย พวกชอลายมานี่หว่าไม่ได้อ่านซับ นั่นไงพวกมันมาแล้ว โอ้โหกี่ตัววะเนี่ยโอ้โห
Think it was those guys
ต้อง stealth ว่ะต้องลอง stealth ดู
Either way, the orders are the same.
จะ stealth ได้ไหมวะเนี่ย
Kill.
โห Take down ในหญ้าสูงเพื่อไม่ให้พวกมันเห็นโอเคมันบอกให้เรา take down นะครับ จะทำได้ไหมวะ โอ้ย stealth ไม่เก่งอยู่ด้วยเฮ้ยมันลงมาแล้วตัวหนึ่ง จัดการดิแซมจัดการอ้าว มันเห็นแน่เลยว่ะ เอาไงเนี่ย ไปทางไหนดีไปทางไหนดี โอ้ย เอา ระวัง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  โธ่ จะเริ่มตัวไหนก่อนวะเนี่ย เอาละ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 เฮ้ยตัวนู้นดีกว่าตัวนู้นดีกว่าไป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 เงียบไว้เงียบไว้เพื่อนๆอย่าเสียงดังนะเงียบไว้เงียบไว้เฮ้ยเฮ้ยสองตัว โอ้ย ทำไมต้องมาแบบนี้วันนี้ โอ้ย มาเฮ้ยมันอยู่คนเดียวแล้ว ไอตัวนู้นก็ออกมาไอนู่นไปนู่นแซมทำไมพี่ไม่ช่วยผมเลยเนี่ย มาโทเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โถ่ตื่นเต้น โอ้ยข้างบนอ่ะข้างบนก็ไม่มี ไปนู่นแล้วเฮ้ยนั่นไงไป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  โอ้ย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 ไปไปได้ไปได้อึบจุ๊บปุ๊บแอบก่อน โอ้ย โอ้ยพี่ไปหักคอมันให้สักคนสิ โธ่เอาสองตัวสองตัวได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย นาธาน เอา หมอบอกให้ระวังเหรอ โอ้ยมาเยอะมาแยะ จะ stealth ได้ไหมวันนี้ โอ้ย เยอะจริงเยอะจังเอ้ยขึ้นไปแล้วไปตัวนู้นดีกว่า ลองดูสิ ไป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  ฮึบ เอาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมสงสัยอยู่สงสัยอยู่ เฮ้ยเอายืนทำไมเอากดผิดเอา take down นี่เนี่ย บ้าเอ้ยเอาเห็นไหมเนี่ยเอาทำไมไม่กดเอาเห็นแล้วสวยแล้วสวยแล้วนี่แน่นี่แน่เห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วไม่ต้อง stealth มาแล้วไอ้บ้าเอ้ย นี่ยิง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 โอ้ย take cover โอ้ยโอ้ยโอ้ย take cover ก่อน take cover โอ้ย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 ตายไหมไอ้เอื้อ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 หน้าฐานเอื้อเอื้อตาย บ้าเอ้ย ตายจะได้เอาใหม่ครับเอาใหม่เฮ้ย บ้าเอ้ยไม่ตรงไม่เตวมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตรงไม่เตวมาแล้ว เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ อยู่นี่เหรอ เห็นไหมเห็นเหรอเห็นเหรอเห็นเหรอเอาใหม่นะเมื่อกี้พี่วอร์มเฉยๆ โถ ลงไหมลงมาไหม ลงไหม สองตัวเหรอสองตัวเหรอลงมาสิโดนมา เออ ดี โอเค โอเคสองตัวนะ เอาจริงนะ นี่เหลือตัวเดียวเหรอโดนแน่ โดนแน่ โดนแน่ นี่ นี่เร็วไปหนึ่ง จะต่อยไปอีกหนึ่งนี่เนี่ยไม่เอาแล้วไม่ตรงไม่เตวมันแล้ว นี่เนี่ย เนี่ยล่ะอยู่ไหนมาผมมา เอาดิเอาเหรอยิงแล้วเหรอยิงแล้วเหรอยิงมายิงมา ไม่กลัวหรอกเว้ยทีเนี้ยมีไม่ตรงไม่เตวแบบนี้ไม่ตรงไม่เตว อุ้ยอยู่นี่เหรอยิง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 เป็นไงล่ะพี่ เป็นไงล่ะ มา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 นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นั่นละยิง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 นี่ไง ไหนยิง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 นี่หมดยังอุ้ยอุ้ยอุ้ยด้านหลังด้านหลังโอ้ยนี่ไง ในอีกตัวนึงอีกตัวโอ้ยติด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 โอ้ยติดเอ้ยระเบิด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 ไอ้โอ้ย ขี้โกงนี่หว่าใช้ระเบิดอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนปีนปีนหลบก่อนปีนหลบก่อนกระโดดนี่นี่หลบดิจิตอลหลบดิจิตอลยิงยิงยิงเอ้ยจ้ะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโถ่เว้ย โอเคอยู่ไหนนี่เนี่ยยิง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 นี่อึ๊บเข้ามาดีเป็นไงล่ะนี่นี่นี่ เป็นไงล่ะอยู่ไหนอีกตัวนี่เนี่ยปืนสั้นก็บอกปืนแซมอย่ากระโดดขวางกระสุนสิ ปะโถ หมดยัง เฮ้ย หมดแล้วใช่ไหมเก็บกระสุนก่อน โอเค
Nicely done.
ทำได้เยี่ยมนี่
Yeah.
หวังว่าพวกมันคงไปหมดแล้วนะ
Checks in on them.
เดี๋ยวเก็บระเบิดก่อน โอ้ยคงหมดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เอ้าเมื่อกี้เก็บระเบิดยังวะ อ๋อยังไม่เก็บเมื่อกี้นึกว่ากดไปแล้ว โอ้ยเหนื่อย เยอะเกิน ไปลุ้นต่อนี่ว่าครับ รถไอติมรถไอติม อ้าว นี่ไง ไอติมไม่จ้าไอติมไม่จ้า5 บาท10 บาทไอติมจ้าไอติมอุ้ยอุ้ยติดติดติด พี่ก็ไม่ช่วยเลย ไป ลุ้นกันไปลุ้นลุ้นลุ้น นี่ขวางขวางเป็นไงล่ะโถมาเยอะต่อยนะเนี่ยโถ เอาละ ลุ้นมาแล้วอึ๊บนี่ไงไปกันเลย
Come on, let's go.
กดไงไปอ๋อแค่เนี้ย โหฆ่าไปตั้ง10 คนเพื่อเอา ไอ้รถไอติมมาโดดขึ้นเนี่ยนะ โอ้ยเอาละครับวันนี้ <laughs> พอแค่นี้ก่อนดีกว่า อะไรผิดพลาดไปคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม Playoss ขอบคุณครับ
Okay. Now what?